หลังจากคืนที่บุษบาพูดถึงความสวยที่ไม่เหมือนที่คาดหวัง เชนรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูก เขาพยายามสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับบุษบาจากโปรไฟล์ในแอป แต่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปจากเดิม นึกได้ว่าบุษบาระบุว่าทำงานเกี่ยวกับงานศิลปะ เชนจึงลองค้นหาชื่อบุษบาในโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อจะเจอเบาะแสอะไรบ้าง ขณะที่นิ้วของเชนกำลังพิมพ์ชื่อบุษบาลงในช่องค้นหาของ Facebook จู่ๆหน้าจอโทรศัพท์ของเขาก็ดับวูบไปเอง ทำเอาเชนตกใจ รีบกดปุ่มเปิดเครื่อง แต่โทรศัพท์กลับไม่ตอบสนอง เขาพยายามอยู่หลายครั้ง ในที่สุดหน้าจอก็ติดขึ้นมาเอง พร้อมกับแอปพลิเคชันหาคู่ที่เปิดค้างอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของบุษบา ราวกับมีใครจงใจเปิดมันขึ้นมาเอง เชนรู้สึกขนลุกซู่ เขาคิดว่าตัวเองอาจจะคิดมากไป หรือโทรศัพท์อาจจะ error เองก็ได้ เขาจึงลองใหม่ คราวนี้เปลี่ยนไปค้นหาในอินสตาแกรม แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพิมพ์คำว่า บุตร เสียงแปลกๆก็ดังขึ้นมาจากมุมห้อง เป็นเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังกระซิบเบาๆ แต่ฟังไม่รู้เรื่อง เชนรีบหันไปมอง แต่ในห้องก็ไม่มีใครอื่นอยู่เลย ด้วยความสงสัยระคนหวาดระแวง เชนตัดสินใจลองถามเพื่อนสนิทที่เป็นสายมูเตลูถึงเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้น แต่ยังไม่ทันที่เขาจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรออก ไฟในห้องของเขาก็เกิดกะพริบทีทีอย่างไม่มีสาเหตุ ทำเอาเชนถึงกับต้องวางโทรศัพท์ลงด้วยความตกใจ นี่มันอะไรกัน เชนพึมพำกับตัวเอง เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาพยายามจะเข้าใกล้ความจริงเกี่ยวกับบุษบา จะต้องมีอะไรบางอย่างมาขัดขวางอยู่เสมอ ราวกับมีใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่าง ไม่ต้องการให้เขาล่วงรู้ความลับของบุษบา
แม้จะเจอเหตุการณ์ประหลาดมาหลายครั้ง แต่ความสงสัยในตัวบุษบากลับยิ่งทวีคูณในใจของเชน เขาอดไม่ได้ที่จะคิดถึงคำพูดของบุษบาที่ว่า ความสวยของฉันมันอาจจะไม่เหมือนที่คุณคาดหวังไว้นะคะ มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ เชนตัดสินใจลองใช้วิธีอื่นในการสืบค้นข้อมูล เขาเริ่มถามเพื่อนๆในกลุ่มถึงแอปพลิเคชันหาคู่ที่เขาใช้อยู่ เผื่อจะมีใครเคยเจอบุษบาบ้าง แต่ก็ไม่มีใครคุ้นชื่อโปรไฟล์นี้เลย ขณะที่เชนกำลังเลื่อนดูรายชื่อเพื่อนใน Facebook อย่างหมดหวัง จู่ๆ ก็มีข้อความเด้งขึ้นมาจากแอปพลิเคชันหาคู่ เป็นข้อความจากบุษบา คุณกำลังพยายามตามหาฉันอยู่ใช่ไหมคะ ข้อความนั้นทำเอาเชนถึงกับสะดุ้ง เขาไม่รู้ว่าบุษบารู้ได้อย่างไร ว่าเขากำลังพยายามสืบค้นเรื่องของเธอ เชนรีบพิมพ์ตอบกลับไปอย่างตกใจ เออ คือผมแค่สงสัยนะครับ ว่าทำไมคุณถึง ยังไม่ทันที่เชนจะพิมพ์จบ บุษบาก็ส่งข้อความตามมาอีก เชนคะ บางเรื่องก็ไม่ควรรีบร้อนที่จะรู้ค่ะ ทุกอย่างมีเวลาของมัน ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสม คุณจะเข้าใจทุกอย่างเอง การพยายามค้นหาในตอนนี้ มันอาจจะทำให้เรายิ่งไกลกันออกไปนะคะ ข้อความนั้นทำให้เชนรู้สึกสับสนและประหลาดใจอย่างมาก น้ำเสียงของบุษบาดูจริงจังและแฝงไปด้วยความเศร้า เขาไม่เข้าใจว่าทำไมการที่เขาอยากรู้จักเธอมากขึ้น ถึงทำให้พวกเขาต้องไกลกันออกไป เชนพยายามถามกลับไปว่าเธอหมายความว่าอย่างไร แต่บุษบาก็ไม่อ่านและไม่ตอบข้อความของเชนอีกเลย ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และความรู้สึกหน่วงหน่วงในใจของเชน เขานั่งมองหน้าจอโทรศัพท์ด้วยความสับสน ไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป ควรจะหยุดพยายามทำความเข้าใจในตัวเธอ หรือว่าควรจะเดินหน้าต่อไป แม้ว่าจะมีคำเตือนจากเธอแล้วก็ตาม